สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนายธีระพงษ์ผิวเงินนะครับ รหัส ห้าแปดสองศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ห้าหนึ่งสองหก นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิควิธีทำ Text Shadow นะครับ ใส่เงาใส่สีให้กับตัวหนังสือ โดยใช้โปรแกรม Illustrator ซี เอส ห้า นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ เราไปที่ Adobe Illustrator ซี เอส ห้า นะครับ ได้มาแล้วนะครับ เราก็ต้องกำหนดพื้นที่ในการทำงานกันก่อนนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ New นะครับ กำหนดค่านะครับ ความสูงนะครับ ความกว้าง แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับ แต่ที่นี้กำหนดที่ สี่ร้อยคูณสองร้อย นะครับ พิกเซลนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ เราก็ได้พื้นที่ในการพิมพ์มาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องใส่ตัวอักษรก่อน โดยไปที่นะครับ เครื่องมือตัว T นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกในพื้นที่การพิมพ์ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ตัวอักษรลงไปนะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับนะครับ เมื่อเราได้ตัวหนังสือเข้ามาแล้วนะครับ เราก็อาจจะปรับตกแต่งนะครับ ขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กก็แล้วแต่ตามที่เราต้องการนะครับ นะครับ เราได้มาแล้ว แล้วก็ถ้าเราอยากใส่ตัวหนังสือที่มีลวดลายหรือปรับขนาดตัวหนังสือนะครับ กำหนดตรง font size นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ขนาดใหญ่ขึ้นลดลงก็แล้วแต่เราตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราต้องการใส่สีนะครับ เราก็มาที่นี่นะครับ มาที่ Type นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกสีตามต้องการได้เลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ หรือเราต้องการทำให้ตัวหนังสือเป็นวงกลมหรือเป็นโค้งนะครับ ที่สวยงามนะครับ เราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ Make Envelope นะครับ เลือกนะครับ คลิกเลือกสไตล์นะครับ ดูสไตล์กันก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ในที่นี้เลือกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค เราก็จะได้มาเหมือนกับธงชาตินะครับ เหมือนกับลมกำลังพัดนะครับ ถ้าเราต้องการใส่เงานะครับ หรืออะไรต่างๆนะครับ เราก็ไปที่ Effect นะครับ ในที่นี้จะเลือกการใส่เงากันก่อนนะครับ Effect นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ สไตล์ แล้วก็ไปที่ Drop Shadow นะครับ ได้มาแล้วนะครับ กำหนดสี แล้วแต่เราจะกำหนดสีนะครับ เลือก สีดำนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค อ่า เนี่ยครับ วิธีทำเงาให้กับตัวหนังสือก็มีวิธีง่ายๆเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ